สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมก๊อฟจากช่อง Sport Comment สื่อยักษ์ใหญ่อย่าง Fox Sport Asia นะครับ ได้จัดอันดับ 5 นักเตะทีมชาติไทยที่มีมูลค่าทางการตลาดสูงที่สุด จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันรบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร รับรองว่ามีอะไรๆที่น่าสนใจมาเสิร์ฟให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันแทบทุกวันเลย เอาล่ะเพื่อไม่เสียเวลาลุยเลยดีกว่า Fox Sport Asia จัดอันดับอ้างอิงมูลค่านักเตะในตลาดจากเว็บไซต์ Transformer Market ซึ่งฐานข้อมูลกลางเนี่ยได้รับการยอมรับเป็นอย่างสูง โดยอันดับที่ 1 นะครับ นั่นคือเจชนาธิปสงกสิน หลังจากทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในศึกชัยนะครับที่ผ่านมา ตอนนี้ค่าตัวของเจชนาธิปสงกสินอยู่ที่ 1,350,000 ปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 56 ล้าน3แสนบาท เป็นคนเดียวนะครับที่มีมูลค่าเกินหลัก 1 ล้านปอนด์ในส่วนอันดับที่ 2 นั่นคืออุ้ม ธีรธรบุญมาทัน แบ็กซ้ายจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสค่าตัวณเวลานี้คือ 720,000 ปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยคือ 30 ล้านบาท อันดับที่ 3 เจ้านิวฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ซึ่งค้าแข้งอยู่ทีมโออิตะทินิตะ ซึ่งเจ้านิวเองเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่น ค่าตัวของเจ้านิวตอนนี้อยู่ที่ 540,000 ปอนด์หรือประมาณ 22 ล้าน5แสนบาท ในส่วนอันดับที่ 4 มีอยู่ 2 คนด้วยกัน นั่นก็คือสารัชอยู่เย็นและทิสตองโด ค่าตัวอยู่ที่ 360,000 ปอนด์หรือประมาณ 5 ล้านบาทนั่นเอง ในส่วนอันดับที่ 5 นะครับ มีร่วมกันหลายคน อดิศักดิ์ไกรสอน พรรษาเหมวิบูลย์ ธนบูรณ์เกษารัตน์ ศิวรักษ์เทศสูงเนิน พีรพัฒน์โนชชัยยา มูลค่าค่าตัวอยู่ประมาณ 200,000 ปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทย 8 ล้าน3แสนบาท ยังไม่หมดแค่นี้ครับ ยังมีเรื่องโควต้าฟุตบอลโลกที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะ พร้อมแล้วลุยครับผม มาดูในส่วนของโควต้าฟุตบอลโลกที่จะมีการปรับเปลี่ยนเท่าที่เราทราบตอนนี้นั่นก็คือจาก 32 ทีมเป็น 48 ทีม ล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับโควต้าของโซนเอเชียเนี่ย คุณพาทิตรองเลขาสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยฝ่ายต่างประเทศ ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย ทาง AFC กำลังรอมติจากชาติสมาชิกของฟีฟ่ามีการเพิ่มทีมในรอบสุดท้ายจาก 32 ทีมเป็น 48 ทีมหรือไม่ โดยจะมีข้อสรุปในการประชุมใหญ่ที่ประเทศฝรั่งเศสในเดือนมิถุนายน เบื้องต้นหากมีการเพิ่มเติม ถ้าผ่านมติในที่ประชุมอาจจะทำให้ทวีปเอเชียได้โควต้าฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเพิ่มมากขึ้น จาก 4 ทีมครึ่งเป็น 6 ทีม หรืออาจจะเป็น 6 ทีมครึ่งก็ได้ เนื่องจากว่ากาตาร์จะต้องไปจับมือกับชาติในเอเชียเพิ่มอีก 2-3 ชาติ ในการเป็นเจ้าภาพร่วม ซึ่งทำให้โควต้าของทีมจากเอเชียอาจจะเพิ่มขึ้นมาอีก 2 ทีม ในขณะที่ระบบการคัดเลือกบอลโลกนั้นอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบเช่นกัน โดยเฉพาะการแข่งขันในรอบ 12 ทีมสุดท้าย เนื่องจากว่าระบบนี้อาจจะเหมาะสมกับการคัดเลือกในกรณีที่ชาติเอเชียได้โควต้า 4 ทีมครึ่งตามเดิม ทำให้ AFC จะต้องหาข้อสรุป และก็ทบทวนถึงรูปแบบการจัดการแข่งขันในการคัดเลือกไปฟุตบอลโลกอีกครั้งหนึ่ง เน้นย้ำว่าฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียของทีมชาติไทยนะครับ รายการนี้นะจะถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี HD นะครับ อย่าลืมนะติดตามกันได้นะครับ มาครับผมต่อไปนั่นก็คือเมื่อวันที่ 4 เมษายนนะครับที่ผ่านมาสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าได้ประกาศ ranking ประจำเดือนเมษายน ผลปรากฏว่าช้างศึกทีมชาติไทยของเราเนี่ยขยับขึ้น 1 อันดับจากอันดับ 115 ของโลก มาอยู่ที่อันดับ 114 ของโลก อันดับที่ 20 ของเอเชีย ในส่วนของเพื่อนบ้านผู้น่ารำคาญอย่างเวียดนาม ขึ้นจากอันดับ 99 มาอยู่ที่ 98 ของโลก และเป็นที่ 16 ของเอเชียนั่นเอง ในขณะที่ 10 อันดับแรกของโลกนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจเลยนั่นก็คือสิงโตคำราม ทีมชาติอังกฤษ หลังจากทำผลงานได้ดีในศึกยูโร 2020 ขยับขึ้นจากอันดับ 5 แซงโครเอเชียขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 4 ในส่วนอันดับที่ 1 ของโลกยังคงเป็นปีศาจแดงแห่งยุโรปทีมชาติเบลเยียม ตามมาติดๆด้วยอันดับที่ 2 นั่นคือทีมชาติฝรั่งเศส และอันดับที่ 3 บราซิลนะครับ ขอทวนอีกทีนะครับในส่วนของ 10 อันดับแรกของโลกนะ มีดังนี้ครับ อันดับที่ 1 เบลเยียม อันดับที่ 2 ฝรั่งเศส อันดับที่ 3 บราซิล อันดับที่ 4 อังกฤษ อันดับที่ 5 โครเอเชีย อันดับที่ 6 อุรุกวัย อันดับที่ 7 โปรตุเกส อันดับที่ 8 สวิตเซอร์แลนด์ อันดับที่ 9 สเปน และอันดับที่ 10 เดนมาร์ก เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับข่าวที่ผมนำมาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกัน ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ จนกว่าเราจะได้พบกันใหม่ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกทุกคน สวัสดีครับ